You have my heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star.
นะทุกท่านเลยครับ
Baby, 'cause in the
วันนี้ผม มา เปิดคลิปตอนโอ้โหเกือบเที่ยงนะครับแดดกำลังแรงนะครับมีร่มไม้อยู่หน่อยเดียวครับตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงครับที่ผมมาซ้ำหมายเดิมครับหมายที่มาตกแล้วปลาชะโดกินดีครับเป็นอ่างเก็บน้ำครับ เดี๋ยววันนี้แต่วันนี้มาคนเดียวครับ ถ้าเกิดว่าตอนถ่ายตอนอะไรถ้าภาพมันไม่สวยก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามาคนเดียวครับ มาก็จะเที่ยงอยู่แล้วครับแดดกำลังร้อนครับ ผมเอาไก่มาตกเผื่อจะโดนปลาค้าวเหมือนเมื่อวานครับ เดี๋ยวลองไปชมกันครับว่าจะมีแต้มเปล่าครับวันนี้ครับเดี๋ยวลองไปลุ้นกันครับโอเคครับ ละครับ ไม่โดนครับน่าจะเป็นชะโดครับ เป็นนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โห ผ่านอีกแล้วครับ2 ตัวนะครับ โหเซ็งเลย โอ้โห ไม่โดนครับ โอ้เอาเหยื่อไปกินแล้วครับ เดี๋ยวใหม่ครับ ไม่โดนครับ นะ อะไรพลาดอีกแล้ว3 ทีแล้ว โอ้โห3 ทีแล้วครับเนี่ย3 ทีไม่ได้เลยครับโอ้พลาดอีกแล้ว3 ครั้งแล้วครับเนี่ย อุ้ย ออก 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 โอ้ติด โอ้โหเห็นตัวเลยครับ โหติดครับ สงสัยผมต้องอ้อมครับ เดี๋ยวผม ขอปิดกล้องก่อนดีกว่าครับ แต่ต้องอ้อมครับ ปิดกล้องก่อนครับ ไปเอาครับ มันหลุดครับ พันกับไอ้ข้าวเบ็ดครับข้างล่าง ผมเห็นหัวประมาณไซส์ประมาณ2 โลครับ มันไม่ได้ตัวครับค่ะแล้ว ติดข้าวเบ็ดครับผมก็เลยดึงขาดไปเลยครับเนี่ย เอาปลามันหลุดไปแล้วครับดึงไม่ขึ้นก็เลยดึงขาดเลยครับเสียดายมากครับ เดี๋ยวลองลุ้นใหม่ครับ ไหลครับ ครับ ครับ เป็นชะโดป๊อกครับ นี่ครับ โอ้โหกว่าจะได้ครับ แต่ได้เป็นชะโดป๊อกครับนี่ครับ สวยแล้วครับ ฝากตามชมด้วยนะครับ โอเคครับ กินอีกแล้ว เอ้า อะไรวะ ไม่รู้ปลาอะไรครับเมื่อกี้ครับ มันพาวิ่งสายไหลครับแล้วมันก็หยุดครับ ผมต้องใส่ว่าจะเป็นปลาขาวครับ เดี๋ยวลองรอลุ้นดูก่อนครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไร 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 โอ้ ปลากดครับ นี่ครับ ตกเป็นปลากดครับ มันดึงหลายทีแล้วครับผมก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ ปลากดครับ นี่ครับ เป็นปลากดไซส์สวยแล้วครับนี่ครับ ผมก็มันดึงหลายทีผมไม่รู้ว่าปลาอะไรครับผมก็เลยวิทย์สวนเลยครับ โอเคครับ ครับวันนี้ ขอปิดคลิปแค่นี้ครับก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เพราะว่าเริ่ม เย็นแล้วครับมันมีทำท่าจะมีลมฟ้าลมฝนมาครับ มืดมืดมาด้านโน้นครับด้านบนโน้นครับ ผมว่าเดี๋ยวจะต้องกลับบ้านแล้วครับเพราะว่ามันเริ่มมี ฝนมี ไอ้เขาฝนมามืดๆแล้วครับ แต่วันนี้ก็ไม่ถือว่าเงียบนะครับเพราะว่ามันเข้ามากิน5 ครั้งครับ ผม วิทย์ไม่ติด3 ครั้งแล้วผมวิทย์อีกครั้งที่4นี่มาพัน มันพามาพันข้าวเบ็ดครับ มันก็เลยไอ้นี่ไปครับมันก็เลยดิ้นหลุดไปครับเห็นเลยครับมันมีไซส์เลยครับน่าจะอยู่ประมาณ2 โลครับเพราะมันไกลครับผมก็เลยต้องปิดกล้องเดินมาครับเพราะมันไกลครับมันติดไกลติดคนละฟากเลยครับ เลยอีกตัวหนึ่งก็มาวิทย์ ได้ไปตัวครับ วิทย์ได้ตัวแต่เป็นตัวเล็กครับ มันก็โอเคครับถือว่าฟุกไปครับมัน ถือว่าไม่พลาดครับแล้วก็มีปลากดตัวนึงครับปลากดเข้ามากินตัวหนึ่ง ก็โอเคครับถือว่าวันนี้ก็ไม่พลาดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ